สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับผู้ใหญ่ม.4 ได้ทีขยี้ไม่หยุด วันนี้ผู้ใหญ่ปะทะกับมือหมากมหาลัย เรตติ้ง 1,510 นะครับ ด่านที่หนึ่งว่าเลยนะครับ อันนี้ผู้ใหญ่หมู่ 4 มาอีกครั้งแล้วนะครับ ฝีมือท่านก็ ไม่ใช่ธรรมดาขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ รับมือ นะครับมือหมากมหาลัย รับมือผู้ใหญ่ม.4 ครับ กระดานที่หนึ่งจะเป็นอย่างไรนะครับมาชม หมากฮอตขั้นเทพนะโปรแกรมหมากฮอตขั้นเทพ หมากฮอตออนไลน์นะครับ เล่นสนุกครับ เล่นสนุก วันนี้ ผู้ใหญ่จะได้ที ขยี้ไม่หยุด ยังไงนะครับมาชมนะครับ สามารถที่จะไล่ขยี้หมากฮอตขั้นเทพได้ก็ไม่ใช่ธรรมดาครับกินคนละตัว แต่ผู้ใหญ่กินแล้ว ภาษีจะดีกว่า นี่ครับ ครับผู้ใหญ่ มีภาษีกว่านะครับ นะครับให้กินฟรีแล้ว ก็ได้เปรียบด้วยครับ หมากฮอตขั้นเทพยอมให้กินฟรีหรือว่าเส้นไปหมากหนึ่ง เพื่อจะได้มีโอกาสได้กินฟรีคืน โอ้กินอย่างนี้ไม่ดีครับกินอย่างนี้ก็โดนค่าฮอต นั่นแหละครับค่าฮอตแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ผู้ใหญ่หมู่สี่ค่าฮอตก็ถือว่าคุมเกมได้ จัดการนะครับ ผู้ใหญ่ ออกนำ 1-0 ครับ กระดานที่2โอ้โหกระดานที่1ก็ไม่ถึงกับยากนักนะครับ หรือว่าจับ เส้นทางได้ก็จัดการหมากฮอตขั้นเทพ มากระดานที่2จะเป็นอย่างไร กระดานสุดท้ายนะครับ จะสามารถ บดขยี้ได้อีกไหม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมให้กำลังใจ ขอบคุณมากจริงๆครับ โปรแกรมหมากฮอสขั้นเทพท่านสามารถที่จะ โหลดมา ประลองฝีมือได้นะครับ เล่นแล้วสนุกครับ ก็ได้ฝีมือมาตรฐานพอสมควรนะครับ เปิดให้กิน อย่างนี้ก็ เอาละครับแลกกัน คนละตัว <coughs> ครับลุย สุดยอดนะครับผู้ใหญ่ ทำได้ดีมากนะฮะแลกอย่างนี้ทำได้ดีมาก ทำให้คู่ต่อสู้นั้น เข้าฮอตได้ช้า แล้วก็เสียเปรียบได้นะครับ เอาละครับมาสูสีกันแล้วก็นี้ครับ ต่างฝ่ายต่างก็ได้เข้าฮอตครับ เข้าฮอตแล้วครับ ดูว่า ผู้ใหญ่หมู่สี่จะ จัดการยังไงครับ เดี๋ยวนี้ก็กำลัง วัดกึ่นกันครับ ขึ้นใครจะแน่กว่าครับ หลบไปแล้วผู้ใหญ่หมู่สี่ตามนะครับ นะครับ ละเอียดครับ นี่ครับคิดอย่างรอบคอบ โอ้โหเปิดกินเลยครับ เปิดกินฟรีเลย อย่างนี้ขั้นเทพก็ เริ่มเสียเปรียบแล้วครับ เริ่มเสียเปรียบแล้วสำหรับหมากฮอสขั้นเทพ มือหมากมหาลัยนะครับ เรตติ้ง 1,510 ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ไปแล้วครับ เข้าฮอตเป็น ตัวที่สอง ครับยิงเข้ายิงได้เปรียบ ขั้นเทพก็จะเข้าเหมือนกัน แต่ขั้นเทพเข้าแล้วก็โดน โดนแล้วครับ นี่ครับ มาถึงตอนนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ขั้นเทพถูกบดขยี้แน่นอน เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว บดขยี้ไม่หยุด กินไปเลยครับ เรียบร้อย จบเกมผู้ใหญ่หมู่ 4ขยี้ 2-0 ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ